Lego Bricktales นี้เป็นเกมเดียวกันกับ Lego Bricktales ที่ออกจำหน่ายในหลาย ๆ เครื่องเล่นเกมเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่การมาจำหน่ายแบบ Exclusive ใน Meta ครั้งนี้มีความแตกต่างออกไป คือคราวนี้ทำมาให้เล่นกันในรูปแบบ VR ผู้เล่นจะได้เล่นเป็น lego ตัวหนึ่งที่ต้องออกเดินทางร่วมกับหุ่นยนต์คู่หู เพื่อตามหาคริสตัลแห่งความสุขจำนวน 5 ชิ้น แล้วนำมาใส่เครื่องปั่นไฟในสวนสนุกของคุณปู่ที่ตอนนี้รกร้าง เพื่อทำให้สวนสนุกของคุณปู่กลับมาใช้งานได้และกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง โดยการที่จะได้คริสตัลแห่งความสุขทั้ง 5 นั้น ผู้เล่นจะต้องผจญภัยไปเอามาจากดินแดน 5 แห่งคือ ดินแดนแห่งป่า ดินแดนทะเลทราย ดินแดนยุคกลาง ดินแดนยุคปัจจุบัน และดินแดนทะเลคาริบเบียน ในแต่ละดินแดนก็จะดำเนินด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนัก เช่น ในดินแดนแห่งป่ามีเหตุการณ์เครื่องบินตก ผู้เล่นก็ต้องออกตามหาผู้โดยสารของเครื่องบิน และช่วยเหลือผู้โดยสารเหล่านั้นตามสถานการณ์ ในดินแดนแห่งทะเลทรายที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้น ผู้เล่นก็ต้องออกสำรวจเพื่อหาสาเหตุของแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นเหตุให้คนงานที่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่สามารถที่จะทำการก่อสร้างต่อได้ สำหรับจุดหลักที่ตัวเกมออกแบบมาคือ ในระหว่างที่ดำเนินเนื้อเรื่องในดินแดนต่างๆ จะมีปัญหาที่ให้ผู้เล่นได้แก้ไข โดยหลักๆ คือการต่อ lego ตามสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เนื้อเรื่องดำเนินการต่อไปได้ เช่น การช่วยชาวเมืองต่อ lego เป็นเล้าไก่ การต่อ lego เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าเหมือนกับเครื่องต้นแบบที่วางให้ดูอยู่ข้างๆ หรือการต่อเส้นทางเพื่อเป็นทางขึ้นไปยังพื้นที่ด้านบน โดยระหว่างที่ต่อก็สามารถทดสอบได้ว่าตัว lego ที่ต่อนั้นทำได้ตามโจทย์หรือไม่ เพื่อจะได้ไม่ต้องสลับไปมาระหว่างการต่อ lego ตามโจทย์กับฉากในการเล่นเนื้อเรื่อง และเมื่อทำได้ตามที่โจทย์กำหนด lego ที่เราต่อผ่านนั้นก็จะไปปรากฏอยู่ในฉากตามแบบเดียวกันกับที่เราต่อเลย ในแต่ละดินแดนจะมีเหตุการณ์ที่ผู้เล่นจะได้ต่อ lego ประมาณ 10 อย่าง ดังนั้นในการเล่นเกม lego จนจบเกมผู้เล่นจะได้ใช้สมองลองต่อสิ่งต่างๆไม่น้อยกว่า 50 อย่างเลยทีเดียว เมนูของเกมถูกออกแบบมาให้อยู่ที่มือซ้าย โดยทำการยกขึ้นมาและหมุนเหมือนกับการหมุนดูนาฬิกา โดยจะมีข้อมูลต่างๆ เช่น เปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าของการเล่น การบอกว่าตอนนี้ต้องทำอะไรต่อ การสลับความสามารถพิเศษ ในส่วนของการนำเสนอของตัวเกม ตัวเกมจะมีฉากที่ลอยอยู่ตรงหน้าผู้เล่น ซึ่งในแต่ละฉากก็จะเป็นฉากที่สร้างขึ้นจาก lego ทั้งหมด ผู้เล่นสามารถที่จะจับฉากหมุนซ้ายหมุนขวาหรือดึงเข้ามาดูใกล้ๆได้อย่างอิสระ แต่จะไม่สามารถยืดขยายหรือหดย่อได้ โดยฉากดังกล่าวเมื่อเล่นใน Quest 3 มีความสวยงามสบายตาอย่างมาก และนอกจากนั้นตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบ Mixed Reality ด้วย แต่ก็พบปัญหาว่าการเล่นแบบ Mixed Reality นั้นยังปรับแต่งมาไม่ดีพอ ทำให้ในการเล่นโหมดนี้จะทำให้ภาพฉากและตัวละครต่างๆ drop ลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อให้ผู้เล่นใช้เวลาอยู่กับเกมมากขึ้น ตัวเกมมีการให้ผู้เล่นตามหาสัตว์ที่ซ่อนตามจุดต่างๆ และการแก้ไข puzzle เล็กๆ เพื่อเปิดหีบสมบัติ เพื่อนำของไปแลกเป็น lego หรือเป็นเสื้อ กางเกง ทรงผม เพื่อปรับเปลี่ยนตัวละครให้มีความหลากหลายขึ้น และแล้วก็มาถึงบทสรุปของการรีวิว ข้อดี เนื้อเรื่องเข้าถึงได้ง่าย ตัวเกมนำ lego มาใช้ในเกมได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ทำขึ้นจาก lego ตัวละครหรือรูปแบบการเล่น ภาพสวยงาม ตัวเกมเข้ากันได้เป็นอย่างดีในรูปแบบของ VR การหยิบชิ้นโลโก้แต่ละชิ้นมาต่อทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ถึงแม้จะมีเพียง 5 ดินแดนแต่การจะเล่นจบแต่ละดินแดนก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ตัวเกมจึงเล่นได้นานเหมาะสมกับราคาของตัวเกม และยังเล่นได้นานมากขึ้นหากต้องการกลับไปตกแต่งโลโก้ที่เคยต่อไว้ให้สวยงามขึ้นหลังจากที่ซื้อ lego ชิ้นใหม่ๆเข้ามา ข้อเสีย เนื่องจากตัวเกมเป็นเกมเดียวกันกับเกมที่ออกมาในปีที่แล้ว ผู้ที่เคยเล่นเวอร์ชั่นก่อนมาแล้วคงไม่อยากกลับมาเล่นอีกครั้ง ตัวละครต่างๆ ไม่มีเสียงพูดต้องอ่านเอา สรุป การได้ผจญภัยไปในดินแดนทั้ง 5 ในโลกของ lego ในรูปแบบของ VR นั้นเป็นรูปแบบที่ลงตัวมาก ถ้าสนใจจะเล่นเกมนี้การเล่นในเวอร์ชั่น VR คือตัวเลือกที่ดีที่สุด